ว่าในรายงานวันนี้ไม่ได้ปรากฏขึ้นมา การช่วยเหลือสงเคราะห์ในครั้งแรกที่หนุนเข้าไปมันก็มีความจำเป็นแล้วก็ช่วยได้เยอะแล้วก็ปลูกพลังจิตอาสาแต่พี่อยากจะเสริมว่าอยากแนะนำว่าตอนนี้ทาง GEN V เหมือนมีแรงเหลือมากรวมทั้งแรงของ GEN V เองแล้วก็การระดมพลพรรคที่เป็นนักศึกษามหาลัยต่างๆเนี่ย กิจกรรมภัยพิบัติมันน่าจะมีสักสองส่วนก็คือส่วนของกิจกรรมระยะสั้นที่เป็นการรณรงค์ที่สร้างกระแสกับอีกส่วนหนึ่งที่น้องลงพื้นที่ซึ่งแบ่งเป็น7พื้นที่อันนี้ค่ะพี่อยากว่าแยกไป2อันแล้วก็ทำจุดเด่นจุดแข็งของเราเนี่ยให้มันใหญ่แล้วก็มีคุณค่าขึ้นมาได้ เพราะว่าการเชื่อมโยงเนี่ยมันก็ไป ได้เยอะแล้วก็บางทีเวลาเราเข้าไปในพื้นที่อ่ะแล้วเราไปบอกเขาว่าเราเป็นใครอ่ะบางทีมัน คือเอาประสบการณ์เนาะคือที่พี่ ได้ไปที่ลาดหลุมแก้วไปถึงที่พื้นที่เพื่อเอาไปเอาของไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถามว่าคือเราก็กลัวว่าไปผิดที่เราก็ถามว่าตรงนี้คือพื้นที่บริจาคครัวเป็นโรงครัวของที่ไหน เขาก็บอกว่าเขาเป็นของชุมชนไทย ก็บอกอ้าวชุมชนไทยเราก็มาผิดที่เพราะเราจะมาครัวสวนโมกกรุงเทพ <laughs> สวนโมกเขาก็บอกว่าเขาก็ใช้สวนโมกแต่จริงๆเขาไม่ได้คนของใครเลยเขาเป็นชาวมาคุยกับแอมอีกทีเขาคือชาวบ้านตรงนั้นที่มาร่วมกันทำกับข้าวแต่เขาไม่ภูมิใจอ่ะเขาไม่บอกว่าฉันเป็นคนบ้านนี้แหละและฉันมาทำกับข้าวเพื่อส่งและฉันก็มารอรับของจากพวกคุณเพื่อทำกับข้าวเพื่อดูแลเลี้ยงดูคนเองคือเขาไม่ภูมิใจอ่ะคือถ้าจะถามว่าเขาเป็นใครเขาจะเป็นคนนั้นทันที คือแบบว่า ความช่วยเหลือมาจากกี่ที่ฉันก็เป็นไทย PBS หรือเปล่าใช่ไทย PBS อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราให้เขารู้สึกว่าเนี่ยฉันช่วยตัวเองได้โดยที่พวกคุณเป็นคน เป็นเครื่องมือของฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็น่าจะระดับหนึ่ง ที่ตรงกับท่านกรรมการรู้สึก นอกนั้นก็น้องๆก็ทำคือเท่าที่แรงแล้วก็ของเด็กรุ่นใหม่พี่คิดว่า น่าจะเน้นไปที่แคมเปญต่างๆน่าจะเหมาะกับพวกเราเนาะ
เป็น section ต่อไปที่จะหา